อันนี้มีเค้กหน้านิ่มมาขายแล้วด้วย แล้วก็เป็นขนมปัง
ใช่
อันนี้ก็เท่าไหร่ราคา
สิบบาทเหมือนกันเลยครับ
สิบบาทเหมือนกัน
ใช่ สิบบาทหมดราคาเดียว มันมีเค้กมินิอีกตัวหนึ่ง
นะครับ อืม
เค้กไอ้เค้กที่แบบเป็นห่อ
เมื่อเช้าไม่ได้มาถ่าย ถ้าเมื่อเช้ามาถ่ายเออยังยังเห็นเต็ม
ได้
เต็มโต๊ะนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ครับ ช่วงเที่ยง
ตะป๋องไปไหนแล้วตะป๋องอ่ะ
ฮะ
ตะป๋องไปไหน
ไปอมยิ้มอยู่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตะป๋องจะเลี้ยงเหล้าชุดหนึ่งอยู่ไปไหนวะ เฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้
แอบ แอบไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้
ร้านก็ไม่อยู่ อันนี้เป็นปลาทู
ได้เงินพิเศษต้องแบ่งเพื่อนสักสามร้อยหน่อยดิ
นี่ปลาทูสดๆจากแม่กลองมาครับเนี่ย
ครับ
นี่ ตัวใหญ่นะครับ ก็ไล่จากร้อยหกสิบ สี่สิบ
ใหม่ทุกวันครับใหม่ทุกวัน
สามสิบนะครับนี่ ใหม่ทุกวันนะครับนี่ ปลาทู ร้านปลาทูนะครับ ร้านเพลินปลาทู อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวนะครับ ก็ขนมบ้าบิ่นนะครับ
แล้วบิ่นจ้า
อันนี้คือขายเป็นกล่องครับ กล่องยี่สิบบาทเนาะ วันนี้ผัดไทยไม่มานะผัดไทยไม่มา อันนี้เป็นขนมเค้กนะครับ จากเอ่อ ร้านดังอร่อยซอยแปดนะครับนี่ครับ อร่อยซอยแปดขนมเปี๊ยะนะครับนี่ ชิ้นละสิบบาท อร่อยซอยแปดนะครับ แล้วก็มีขนมเปี๊ยะด้วยนะครับ ขนมเปี๊ยะ อันนี้กล่องใหญ่นี่กี่บาทครับ
กล่องใหญ่อย่างนี้จะร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบ
ไซส์เล็กด้วย
เท่าไหร่
ห้าค่ะ
สี่ห้า
ใช่
อ๋อ จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ อันนี้จะมาขาย
จะมาขายแค่เสาร์อาทิตย์จ้ะแต่ว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นอาทิตย์พิเศษค่ะจะขายตั้งแต่
วันเสาร์วันอาทิตย์ อ๋อ
วันจันทร์ถึงวันวันวันศุกร์เลยอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะขยายเวลาก่อนสงกรานต์
ตั้งแต่วันจันทร์
ใช่
ถึงวันอาทิตย์
จันทร์หน้าที่จะถึงแล้วค่ะถึงวันอาทิตย์เลย
จันทร์ที่จะถึงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะปกติหนูจะมาแค่เสาร์อาทิตย์แต่ว่าอาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ยคือทั้งอาทิตย์เลยค่ะ
ก็คือ ก็ตั้งแต่วันที่เจ็ดเนาะ
ใช่ค่ะจนถึง
ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสาม
ใช่ค่ะ
อืม
ขยายเวลาเพิ่มค่ะเฉพาะช่วงก่อนสงกรานต์นี้ค่ะ
อืม ใคร กลับบ้านผ่านแวะเข้ามาซื้อได้ไปเป็นของฝาก
ใช่เผื่อใครแวะ ใช่แวะมาพี่ญาก็ฝากด้วยนะคะ
อ่า ครับ ขอบคุณครับ ลูกชิ้นนายอาจนะครับลูกชิ้นมือ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะสดใหม่ทุกวันค่ะ
ลูกชิ้นทำเอง อันนี้ถุงครึ่งโลป่ะครับ
ค่ะครึ่งโลหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาท
บาทชิมก่อนซื้อนะคะ ค่ะ
หมูแท้ๆนะครับนิ่มๆ
ก็ของเรามีมีบริการให้ชิม
อ๋อนึ่งให้ชิมฟรีด้วย ถูกใจแล้วค่อยซื้อ
ใช่ค่ะถูกต้อง
อ่า
เราจะเน้นเรื่องของความสดความอร่อยนะคะ
อืม
น้ำจิ้มเราก็อร่อยแซ่บมากค่ะสองอย่างผสมกันเลยเนี่ย
อืม
เชียม
<laughs> มาลองได้นะครับ ข้าวแต่นนะครับข้าวแต่นอันนี้จะทอดสดๆทำสดๆนะครับ มีแบบหวานมากหวานน้อยนะครับ โค้กวุ้น ร้อนๆต้องโค้กวุ้นนะครับ กุ้งทอดปลาซิวทอด ถาดละยี่สิบบาท เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับก็แวะเวียนกันมาได้นะครับ แล้วก็มะยงชิดนะครับ อันนี้โลละหกสิบนะครับสองโล ร้อยสิบบาท เลือกสั่งกันได้เลยนะครับ <coughs> ก็เป็นร้าน ผ้าขนหนูนะครับ สิบบาทยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ร้านซี่โครงหมูนะครับ
อันนี้อันนี้ยิ่งอ่อนพี่เนี่ย จ้า อันนี้ยิ่งอ่อน เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวช่างใหม่ลืมเลย
ไอศครีมชะครามนะครับกะทิสด ก็ยังมาขายทุกวันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ นี่ผ้าถุงนะครับ ผ้าถุงห้าสิบบาททุกผืนนะครับ สวัสดีครับ พิซซ่าทำใหม่ๆสดๆนะครับนี่
หน้าซีฟู้ดค่ะ อันนี้จัดเต็มให้เลยค่ะ
อืม
มีกุ้งสด หอยแมลงภู่ปูอัด อ่า แล้วก็ตำ
น่ากินมาก อันนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าเอง
เก้าสิบเก้าเอง อัดแน่นๆเลยครับ
เชิญชวนนะคะ ร้านพี่ญาคนรุมค่ะ
ครับ อันนี้คือมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับ
มาเฉพาะวันอาทิตย์
เฉพาะวันอาทิตย์ ขนมเต้าซอนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ ขนมเต้าซอเรายังอยู่นะครับ ขนมเต้าซอ แล้วก็ขนมปังอบเนยนะครับ ร้านหมูนะครับ หมูสด ข้างหลังก็จะเป็นร้านส้มตำนะครับ มีร้านส้มตำด้วย ก็เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ โลละยี่สิบหกบาทนะครับ อันนี้มาจากโรงงานนะครับ ก็จะมีไข่สดด้วยนะครับไข่สด ไข่สดจะเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะครับ เบอร์ศูนย์หมด อ๋อ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวยังเท่าเดิมไหมเนี่ย ราคายี่สิบหกอ่า นี่ครับ แล้วก็ ข้างๆนี้จะเป็นร้านน้ำยานะครับ ถูบ้าน ถูพื้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เอ่อ เป็นแกลลอนนะครับ หอมมากนะครับ ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นแกลลอน แกลลอนใหญ่ๆเลยนะครับ